วันนี้เรามาทำเมนูเบิ้ลข้าวกัน ผัดดอกหอมหมูสามชั้น ดอกหอมกรอบๆหวานๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก มาเริ่มกันเลย เราใช้ดอกหอมทั้งหมด สามร้อย กรัม ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆให้พอดีคำ จากนั้นเรามาโขลกเครื่องผัดกัน เราจะโขลกพริกกระเทียมรากผักชีให้เข้ากัน ปริมาณปรับได้ตามชอบเลยนะครับ ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกลงไปเยอะๆ อ่ะได้ละ เครื่องผัดตักใส่ถ้วยไว้ก่อนเลย ต่อไปก็มาเตรียมเครื่องปรุงกัน ผสมในครกเลย ล้างไปในตัว น้ำสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ และน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ใครจะลดน้ำตาลก็ได้นะครับ เพราะว่าดอกหอมเขามีความหวานอยู่แล้ว ได้แล้วครับ เครื่องปรุงสำหรับผัด มาเริ่มผัดกันเลย หมูสามชั้น สี่ร้อย กรัม เราจะรวนหมูกับน้ำก่อนนะ เพื่อให้น้ำมันหมูเขาออกมาสักหน่อย เราจะไม่ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เพราะว่าหมูสามชั้นของเรามันเยอะอยู่แล้ว ถ้าใครจะทำตามเวลาซื้อหมูสามชั้นมาก็เลือกที่ชั้นมันน้อยๆนะครับ อ่ะน้ำมันหมูออกมาละ เราก็จะใส่เครื่องที่โขลกไว้ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมๆเลยครับ เอาล่ะ พอเครื่องผัดของเราส่งกลิ่นหอมแล้ว ก็ให้ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงไปได้เลย แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ถ้าใครชอบกินแบบฉ่ำๆก็เพิ่มน้ำลงไปได้นะครับ เอาล่ะคราวนี้เราก็จะใส่ดอกหอมลงไป เราจะผัดแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าเราชอบกินแบบกรอบๆ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ดอกหอมเนี่ยก็คือดอกของหัวหอมเนี่ยแหละ ฉะนั้นกลิ่นของเขาจะเหมือนหัวหอมเป๊ะเลย ถ้าใครอยากลดกลิ่นของหัวหอมก็ให้ผัดนานสักหน่อย แต่ของเราจะผัดแค่พอสุกเท่านั้นนะ เพราะว่าเราชอบกินดอกหอมมากๆ คราวนี้เราก็จะปิดท้ายด้วยพริกขี้หนูสีม่วง เป็นการเพิ่มสีสันแล้วก็เป็นลูกโดดด้วย อ่ะผัดให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดดอกหอมหมูสามชั้น บอกเลยเป็นเมนูกับข้าวที่อร่อยมาก ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับ รับรองมีเบิ้ลข้าวแน่นอน